วันนี้เชื่อว่าคำทำนายนี้ต้องถูกใจใครๆทั้งหลายอย่างแน่นอน โดยเราจะทำนายจากเลขท้ายของบัตรประชาชนครับ เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข0คุณเป็นคนที่มีหลักการในการใช้ชีวิตสูง ฉลาดหลักแหลมหัวไว สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของคุณคือ คุณทำตามแบบแผนมากเกินไปไม่ค่อยกล้าฉีกไปทำอะไรใหม่ๆ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนใฝ่สูงทะเยอทะยานอีกด้วย เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข1คุณเป็นคนมีความเป็นผู้นำในสายเลือด มองการไกลตัดสินใจเฉียบขาดพูดคำไหนคำนั้นไม่ยอมถูกใครเอาเปรียบแถมยังใจกว้างเรียกว่ามีคุณสมบัติของผู้นำที่แท้ทรู แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วจะไม่เกี่ยงงาน ทำมันได้หมดทุกอย่างแถมทำได้ดีทุกอย่างเสียด้วยแต่ลึกๆแล้วคุณก็เหมาะที่จะเป็นฝ่ายบู๊มากกว่าฝ่ายบุญอยู่ดี เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข2คุณเป็นคนที่รักการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่าติดเพื่อนแถมยังยีความโฮมอโลนเกลียดการอยู่คนเดียวเป็นที่สุดข้อดีคือเป็นคนอยู่เป็นรู้จักปรับตัวตามสภาพแวดล้อมคนส่วนใหญ่จึงมักเอ็นดูคุณมากกว่านึกอิจฉา ส่วนข้อเสียคือคุณเป็นคนหล่อแหลไม่มีจุดยืนที่แน่นอนจึงทำให้ตัดสินใจไม่เด็ดขาดสักเท่าไหร่ เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข3คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีสองคนในร่างเดียว ร่างหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่มีเหตุผล อีกร่างก็เป็นเด็กเอาแต่ใจบทจะน้อยใจก็ไร้เหตุผลขึ้นมาดื้อดื้อนอกจากนี้ก็ยังเป็นคนทำบุญคุณคนไม่ขึ้น ต้องระวังว่าจะช่วยคนผิดแม้ตัวคุณคิดดีทำดีอยากช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อน แต่อาจกลายเป็นว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปไปเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข4คุณเป็นคนที่มีอุดมการณ์กว้างไกล มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงมักวางแผนชีวิตไว้สวยหรูและจะบากบั่นทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย ด้วยความที่เป็นคนขยันขันแข็งไม่เกี่ยงงานจึงมักเป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้า จึงต้องระวังว่าอาจโดนเพื่อนร่วมงานเหม็นหน้าได้ ข้อควรระวังคืออย่าเก็บเอาคำติฉินนินทามาใส่ใจก็พอ เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข5คุณเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีมีความคิดว่าตัวฉันนั้นดีกว่าคนอื่นพอสมควร แถมยังเป็นพวกข้าได้หยามไม่ได้อีกต่างหากอ่านผ่านๆก็ดูจะเป็นคนหัวแข็งรั้นพอตัว โชคดีที่คุณเป็นคนใจนักเลงรักพวกพ้องไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบตนและคนใกล้ชิดจึงเป็นที่รักของคนรอบข้างอ้อ มีแนวโน้มว่าคุณจะแต่งงานช้าด้วยนะ เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข6คุณเป็นคนที่ชอบทำงานแบบปิดทองหลังพระ ชอบการเป็นนักคิดผู้อยู่เบื้องหลังผู้นำ มากกว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยตัวเอง ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะลึกๆแล้วคุณเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่ถึงอย่างไรคุณก็มีหนทางที่จะประสบความสำเร็จในแบบของตัวคุณเองได้ เพราะคุณมักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข7คุณเป็นคนที่ชีพจรลงเท้าอยู่กับที่ไม่ค่อยติดชอบการท่องเที่ยวเดินทางเหมาะที่จะเป็นเซลล์มัคคุเทศก์หรืองานที่ไม่ต้อง standby อยู่แต่ในออฟฟิศต้องเดินทางเยอะๆออกข้างนอกบ่อยๆรวมถึงงานที่ต้องใช้วาทศิลป์ในการปิดงาน เพราะคุณเป็นคนพูดเก่งเอาใจคนเก่งพอสมควร skill ขั้นเทพแบบนี้อยู่ที่ไหนก็รุ่ง เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข8คุณเป็นคนที่เกิดมาพร้อมวาสนาอันสูงส่ง ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเกิดมาบนกองเงินกองทองอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงว่าเป็นคนแต้มบุญสูง หากต้องตกต่ำก็ไม่เคยตกต่ำถึงขีดสุด หากมีศัตรูคิดร้ายศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไปเองคุณเป็นคนดวงดีเพียงแค่ขยันทำมาหากินไม่เดินทางผิดอนาคตสบายแน่ เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข9คุณเป็นคนที่เกิดมาพร้อมสายเลือดผู้นำเต็มเปี่ยม ต้องการอำนาจบารมีขั้นสูงทั้งยังโชคดีมีผู้คอยอุปถัมภ์คอย support ในยามที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่เนืองๆชีวิตนี้อาจต้องไปสู้ไป fight จนเหนื่อยเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ลงท้ายแล้วจะพบกับความสำเร็จสมหวังในภายหน้า ระวังแค่อย่าโชว์อีโก้หนักมากไปก็พอ